Kisspeptin กันใหม่นะครับ Kisspeptin เนี่ยนะครับมันเป็นเปปไทด์ฮอร์โมน มันเป็นฮอร์โมนที่ถูกสร้างจากต่อมไฮโปทาลามัส ก็คือในสมองของเรานั่นเอง ซึ่งตัวของ kisspeptin ตัวเนี้ยจะไปกระตุ้นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า จี เอ็น อาร์ เอช อ่า จี เอ็น อาร์ เอช นะครับย่อมาจากคำว่า gonadotropin releasing hormone ซึ่งตัวของ จี เอ็น อาร์ เอช ฟังดีๆนะ มันจะไปกระตุ้นตัว pituitary gland ก็คือตัวของต่อมใต้สมองอีกทีหนึ่ง ซึ่งต่อมใต้สมองตัวนี้จะกระตุ้นการหลั่งของตัวฮอร์โมน แอล เอช กับ เอฟ เอส เอช แอล เอช นะครับคือ luteinizing hormone เอฟ เอส เอช คือ follicle stimulating hormone ซึ่ง แอล เอช กับ เอฟ เอส เอช จะถูกส่งไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายโดยไม่ถ้าเกิดว่าเป็นของผู้ชาย จะถูกส่งไปที่ตัวของลูกอัณฑะ เพื่อกระตุ้นการสร้างเทสโทสเตอโรน ในตัวของผู้หญิงก็คือตัวของฮอร์โมนตัวนี้นะครับ จะไปกระตุ้นการสร้างเอสโตรเจน
อ่า
อ่า บอกถึงที่มาที่ไปที่ลึกที่สุดให้ฟังแล้วนะครับ
อันนี้ก็เอาจริงๆนะ มันลึกเกินไป
มันลึกมากแต่
<laughs> มันลึกเกินไป
แต่อยากให้รู้จักกับ kisspeptin ก่อนว่า kisspeptin เนี่ยมันกระตุ้นอะไร
อ่า
ก็คือกระตุ้น
อืม
จี เอ็น อาร์ เอช เพื่อให้ตัวของ จี เอ็น อาร์ เอช เนี่ยไปกระตุ้นตัวของต่อมใต้สมอง เพื่อให้ตัวของ แอล เอช กับ เอฟ เอส เอช มันถูกหลั่งออกมา เพื่อให้เกิดการสร้างฮอร์โมนเพศ
อืม
ถ้าเกิดฮอร์โมนเพศของเราลดลง แปลว่าระบบระดับของการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็การเผาผลาญมันจะตกลง อ่ะจริงไม่จริงนี่คือพูดถึงที่มาที่ไปเลยนะครับ ทีเนี้ยประเด็นก็คือ
อืม
ในบางสำนักแล้วก็ในบางคนครับผมไปตีความว่าการที่ตัวของ จี เอ็น อาร์ เอช เนี่ยนะครับผมมันถูกรบกวนนะครับจากการที่ร่างกายมันมีภาวะทุพโภชนาการเนี่ยนะครับมันจะไปทำให้ตัวของฮอร์โมนเพศรวนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับภาวะนี้จะเกิดขึ้นกับใครรู้ไหมภาวะของการสูญเสียกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีการลดในส่วนของแคลอรี่แบบหนักๆอ่ะอย่างแรกนะครับสองคือคนที่อดอาหารเป็นระยะเวลานาน